โอเคครับต้มน้ำร้อนราดไปบางส่วนแล้วนะครับ โอเคราดไปนะครับ ล้นยังวะ ไปดูน้ำยาย้อนกลับนะครับ พอราดน้ำร้อนแล้วรู้สึกว่าน้ำยาย้อนกลับ โอ้น้ำยาย้อนกลับบานเลย20 60 PSI อะครับ อาจจะเป็นเกือบ70นะครับ แล้วมันคอมดังกึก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 อยู่ด้านในนะมันเวลาฉีดดังปุ๊บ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 อยู่ด้านใน
มันต้องใส่น้ำยาเบอร์อะไรคะเบอร์6
อันนี้ 600A นะครับอ่ะพี่ถ่ายรูปไว้ก่อน ตามหลักมันจะไม่เยอะขนาดนี้นะ มันแปลกๆไง นี่นะน้ำยา นับจากศูนย์อันนี้เกือบ80นะแต่ว่าถ้านับจริงๆเกจช่างอยู่20ประมาณ60 PSI
อันนี้คือน้ำยาเก่าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ให้ดูก่อนครับอันเดิมอยู่เท่านี้นะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวถ้าช่างทำใหม่จะให้ดูอีกที
ค่ะ
ตอนเติมแล้วนะครับตอนนี้ เกือบ80เกือบ60ประมาณ60 PSI
เดี๋ยวนะ
เกือบ 90ตามหลักมันเบอร์นี้มันจะไม่ถึงนู่นนะ เป็น 600A นะครับ หรือว่าเติมเขาเติมเป็น 134A หรือเปล่า
อืม
ตอนแรกนึกว่า30ตอนวัดนั่นก็30
อันนี้
ถ้าขึ้นมา70 80ไม่น่าใช่
อ๋อเหรอคะ จริงๆต้องเติมแค่เท่าไหร่นะ
มันไม่เกิน40อะไรเองครับ
อ๋อถ้าน้ำยารุ่นนี้ไม่ควรเกิน40ใช่ไหมคะ
ใช่น้ำยาจะไม่ค่อยเยอะครับมันจะเป็นแก๊สอ่ะนี่แวคคัมแล้วนะครับเนี่ย จะเป็นน้ำมันเลย ดอกเกตแวคคัมเปิดนะครับ ราดน้ำร้อนถึงจะเห็น
อืม
มันเวลามันทำงานมันดังปุ๊กปุ๊กปุ๊กอยู่ตรงนี้ไง
ค่ะ
เสียงอย่างดังปุ๊ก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 มันก็เลย
เนี่ยเสียงมันจะดังอ่ะ
ใช่ตามหลักมันต้องไม่ดังครับ
อืม แล้วตอนที่มันเป็นครั้งแรกอะ
โอเคในแวคคัมนะเกจให้มาค้างอยู่20นะลงมาที่10 PSI นะฮะ โอเครอแป๊บหนึ่ง นะฮะ ก็ต่อ ลมโอเคครับ ช่างปิดเกจนะครับ
นี่กำลังเติมอยู่ใช่ไหมคะ
แวคคัมอยู่ครับจะเติมแล้วครับ
อ๋อแว่นย่อม
อุ้ย ทำเสร็จแล้วนะครับ ย้ายเกจนะครับ ต้องไล่อากาศตรงนี้ออกนะครับ ไล่น้ำยาออกตรงนี้ฮะ เปิดน้ำยาเข้าระบบนะครับ จะเติมไม่เยอะนะครับ เพราะเป็นไอ R600A จะเติมไม่เยอะ โอเคนะครับนี่20แล้วนะครับ
คือ20นี่คือน้ำยายังไม่เข้าไปหรือเข้าไปแล้ว
เข้าแล้วครับนี่เข้าแล้วฮะ
อ๋อ
นับจากศูนย์นะฮะเกจช่างเนี่ย
ค่ะ
จะอยู่ประมาณนี้
อืม
ประมาณ50ครับ
ค่ะ
เพราะเมื่อกี้80ไม่ใช่
ต้องเติมประมาณ50ใช่ไหมคะ
30ครับจริงๆ30นั่นแหละแต่ว่าเกจช่างมันค้างอยู่ที่20ก็เลยนับประมาณนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อ เพราะว่าเอ๊ะ ทำไมขึ้นไปเร็วจัง
ครับนี่เติมแล้วครับนี่เติมแล้ว
ไปค้าง อืมค่ะ
ให้เจ้าของดูว่ามันประมาณนี้
ค่ะ
เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปไปเลยครับ
มันก็จะค่อยๆขึ้นใช่ไหม
ครับ
นมของช่าง มันดีดีสว่างสว่าง
เปิดอันนี้เปิดไฟฉายอ่ะ
เปิดไฟฉายแล้วเหรอ ไฟฉายเรามีแล้วเหรอ
เอา ถ่ายได้เลยครับถ่ายได้เลยผมส่องไว้ให้แล้ว จะได้ชัดๆ พอเห็นก็เอาแล้วครับ
อืม
นั่นแหละครับ จะได้รู้โอเค เท่านี้แหละ แค่นี้ก่อนนะครับไปเติมเพิ่มนิดๆหน่อยๆว่ากันอีกที
ว่าไง
ก็คือ 30นั่นแหละครับ30 PSI นะครับ น้ำยา R600A นะครับ โอเค ปรับกระแส เสียบปลั๊กปัญหาคือมันร้อนมากกระแสกินกระแสเกินด้วย คอมเพรสเซอร์ร้อนนะเรื่อง เสียบปลั๊ก
เสร็จแล้วเหรอคะเติมน้ำยา
เติมแล้วครับเนี่ย
แต่เติมแล้วแต่ยังไม่เสร็จใช่ไหมก็ต้อง
ครับยังไม่เสร็จครับต้องดูกระแส
ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้มันเพิ่ง
คอมเพรสเซอร์เริ่มเดินนะครับ เริ่มดูดน้ำยา จะเอาที่20พอดีนะครับ ดูก่อน
ตอนนี้ลงมาที่20แล้วเมื่อกี้
ครับอันนี้จะต่ำกว่า20อยู่ครับ
50 22
ครับ นี่กระแส 0.48 นะครับ เดี๋ยวให้เติมให้ได้สักประมาณ 0.8 มันจะกินไม่เยอะเหมือนเดิมอะครับ
นี่ก็ไม่ขึ้นเท่าไหร่นะ ไม่รู้ค่ะ เอวัดอะ
ครับอ๋อมันจะขึ้นไม่เยอะครับมันจะเข้าช้าๆครับ
อืมมันก็ค่อยๆ
ครับ ตามแอม speed ด้วย แต่รู้ให้เจ้าของดูว่ามันจะไม่ขึ้นเหมือนแต่ก่อนนี้ ตอนนี้กระแส อยู่ที่ 0.53 นะครับ
ห้า
เพราะว่าอันเดิมนี่สตาร์ทแรกก็ล่อไป1แอมป์
อ๋อ
1แอมป์แล้วครับ
ค่ะ
เติม เดี๋ยวเติมแป๊บหนึ่งนะครับ 0.62 แล้ว 63 แล้ว ตอนนี้อยู่ เดี๋ยวเติมให้เหลือดูดให้อยู่ที่20นะครับ อยู่ที่20ก็พอแล้วนะครับจริงๆก็คือ10ก็คือ0นะครับเกจช่างแมวค้างอยู่ที่20ต้องก็เติมให้ได้ที่20
เติมไม่ได้20หรือ50ค่ะ
20ครับเหลือดูดครับ ตอนนี้กระแส 0.669 โอเคตอนนี้กระแสอยู่ที่
0.0
0.75 นะครับ50
คือปกติต้องอยู่ที่ศูนย์จุด
0.8 ครับรุ่นนี้ จะไม่ได้ตามเพจนะ
อ๋อ
เนี่ย
อันนี้คือตามที่มันต้องได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตามที่ช่างเคยทำ ช่างก็ว่ามันแปลกๆแต่แรกๆแล้วจากกระแสมันแปลกๆผมจะเติมประมาณนี้ให้มันเหลือดูดแบบอยู่ที่0แหละ พอดีเข็มช่างอะเกจเนี่ยมันค้างอยู่ที่20เลยเติมอยู่ที่20
ก็คือมันต้องได้อย่างนี้
ใช่ใช่มันต้องได้ประมาณนี้
เป็นค่าที่ มาตรฐานเอ้ยปกติของ
ใช่ครับ ใช่มันจะไม่ได้ตามเพจของตู้เย็นนะ
รุ่นนี้
ครับ
อ๋อนี่ช่างก็ต้องคอยปรับจนกว่ามันจะ
ใช่ใช่ประมาณนี้แหละ ก็พูดง่ายไม่เกิน1แอมป์นั่นแหละ
อืม
แต่เวลามันเย็นแล้วมันจะขึ้นอีกหน่อยนึงแต่ถ้ามันเย็นจัดแล้วมันจะปรับรอบลง
อืมมันก็เหมือนแบบคอมแอร์ใช่ไหมครับเพราะ
นี้เติมเผื่อไว้ก่อนแล้วกัน 0.90 นะครับ เดี๋ยวดูดก็ประมาณ0นี่แหละ แต่แมวอยู่ที่20แล้วก็ฟังเสียงคอมเพรสเซอร์ครับเนี่ย
ไม่ได้
มันไม่ได้ยินเสียงเลย
มันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มันต้องเป็นอย่างนี้ครับ นี่แหละครับ
แล้วอย่างนี้
ความแตกต่าง
ถ้า
ตอนนี้ไอช่องแช่ผักนะตอนนี้ 14.8 อยู่ครับ
อ๋อจริง
รอสักพักครับรอแป๊บเดียวไม่นานหรอก
ๆมัน
แต่มันจะพังแล้วก็นี่
อ๋อไอ้นั่นคือ
สำคัญคือค่าไฟ
ใช่เพราะว่าค่าไฟบ้านเราอะ
อันนี้
ถึงว่าค่าไฟบ้านเราแพง
แม่งขึ้นมา3,000 4,000ได้ไงก็ไม่รู้
ใช่ นี่แหละครับ 0.9 ครับตอนนี้ ก็อยู่เท่านี้แหละเดี๋ยวช่างเอาเกจออกก็จะลดลงอีก
อืม อื
ตอนนี้ผมเติมเอาแค่นี้พอมันโอมากเขา
ม
ทำมาทนทาน
เฮ้ยแล้วของอากงนี่ Panasonic ปะไอ้บ้านเก่าของอากง
นี่1 แอมป์แล้วนะครับ
ไม่รู้
น้ำยาเหลือดูดก็อยู่ที่ศูนย์พอดีนะครับ
แม่งโคตรนานเลยนะ อ๋อ
โอเคเดี๋ยวดูความเย็นนี่คือปกติแล้วครับ
อ๋อค่ะ
เจ้าของสบายใจได้ช่างก็สบายใจ
<laughs>
ตอนนี้ความเย็นช่องแช่พัก
เพราะงั้นปัญหามัน ไม่จบไงเราเยอะ
11.5 นะฮะ
ก็ต้องรอ
ก็จะว่าอ๋อเนอะอุณหภูมิ
โอเคครับตอนนี้ ก็กระแสขึ้นมา 1.15 แอมป์นะครับ คอมก็เงียบนะครับไม่ดังมาก เราก็ดูความเย็น ความเย็นก็ลดลงมา ลงเรื่อยๆนะครับ 66 องศาอยู่นะครับ เดี๋ยวได้สัก1องศาก็โอเคแล้ว โอเคครับ เอา เกียร์ออกนะครับ ตรงวาล์ว service วาล์วบริการเนี่ย โอเคไม่มีดังปุ๊กๆแล้วครับก่อนนี้จะดังปุ๊กๆๆตรงนี้นะครับ ติดปกติจริงๆด้วย โอเคนี่ลงที่ 3.5 องศานะต้องรออีกนานนะครับ พอแล้วล่ะตอนนี้ก็ให้รู้ว่าเย็นแล้วนะครับของ PANASONIC Inverter เนี่ย ลองดูนะครับก็ลองวิเคราะห์จากหน้างานจริงนะครับยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมว ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับรับชมงาน ช่วงนี้ของ ช่อง YouTube ช่างแมวก็โดนบล็อกอยู่
อ่ะทำไม
<laughs> บล็อก9 วัน
ทำไมอ่ะ
<laughs> แจ้งเตือนนะยังลงคลิปไม่ได้ช่วงนี้
ทำไมอ่ะ